หนังแนวรบแนวสงครามเนี่ยมันมีเยอะจริงๆนะครับมันเยอะชนิดที่ว่าหากคุณจะหาหนังแนวนี้ดูเนี่ยคุณไม่รู้เลยครับว่าจะเลือกดูเรื่องอะไรดีวันนี้ครับผมก็เลยไปรวบรวมข้อมูลมานะครับกับหนึ่งร้อยเรื่องหนังสงครามยอดเยี่ยมนะครับแต่ณที่นี้เนี่ยถ้าเราพูดทั้งหนึ่งร้อยเรื่องเนี่ยผมว่าคลิปนี้สิบชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะคัดเน้นๆแต่เรื่องที่เด็ดๆนะฮะเอามาพูดในคลิปนี้ JZB Studio Presents สุดยอดหนังสงครามที่ครองใจคนดูแต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้นะฮะผมมีเกมแนวสงครามเหมือนกันนะมาแนะนำคุณผู้ชมครับกับเกมที่เรียกว่าอยู่คู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานเลยนะฮะ World of Tanks ครับผมสุดยอดเกมขับรถถังยิงสุดมันนะครับจากบริษัท Wargaming ครับผู้พัฒนาและผู้เผยแพร่ เอ็ม เอ็ม โอ ครับที่เกมของเขานะฮะเล่นฟรีครับ World of Tanks คือเกมที่ใครๆก็สามารถเล่นได้ครับด้วยกลยุทธ์และวิธีที่หลากหลายไม่ว่าจะเล่นกับเพื่อนหรือเล่นคนเดียวก็สนุกได้นะครับในเกมจะมีประวัติศาสตร์ต่างๆครับทำให้เหมือนกับเราเนี่ยเป็นผู้บัญชาการจริงๆเลยนะครับโดยที่เนื้อหาไม่ซ้ำกันด้วยไม่จำเจนะฮะเพราะตัวเกมเนี่ยเขามีการ collab ร่วมกับ Entertainment ต่างๆที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอนิเมะดังๆนะครับเกมจากบอร์ดเกมและวงดนตรีต่างๆนะฮะถ้านึกถึงเกมรถถังที่เล่นมันและสนุกเนี่ยตอนนี้ยกให้ World of Tanks เลยครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเพียงใช้โค้ดจากคำอธิบายใต้คลิปด้านล่างนะฮะว่า Combat รับของรางวัลสุดเจ๋งไปเลยครับ Hacksaw Ridge เป็นหนังสงครามที่กำกับโดยเมล กิฟสันครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสร้างและอิงจากชีวประวัติจริงของนายแพทย์ประจำกองทัพบกสหรัฐครับที่มีชื่อว่าเดสมอนด์ ที ดอดครับผมเขาเป็นคนที่ปฏิเสธปืนครับเลือกที่จะไม่สังหารคนในสนามรบและเขาก็ยังเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศอเมริกาเลยนะที่ได้รับเหรียญเกียรติยศโดยไม่ฆ่าคนครับอุ้ยทำไมพูดไปพูดมามันเหมือนสปอยเลยวะ <laughs> เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูนะผมเชียร์ให้ดูเลยครับเพราะตัวหนังมันมีอะไรมากกว่าที่ผมพูดไปเยอะถ้ามันไม่เจ๋งจริงเนี่ยมันไม่ถูกแฟนๆทั่วโลกโหวตให้ติดอันดับ list หนังสงครามยอดเยี่ยมหรอกครับ Hacksaw Ridge ยังถือเป็นผลงานการกำกับที่ดีที่สุดของเมลกิฟสันและหนังของเขาครับยังได้รับรางวัลออสการ์ถึงสองสาขาอีกด้วยไม่เจ๋งจริงทำไม่ได้นะครับเนี่ย Black Hawk Down ครับคือหนังสงครามที่กำกับโดยลิดลีย์ สกอตครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สร้างโดยอิงจากเรื่องจริงเหมือนกันครับมันจะเกี่ยวกับสุดยอดทีมทหารของสหรัฐอเมริกาครับที่ไปรบในโมกาดิชูประเทศโซมาเลียเพื่อจับกุมร้อยโทระดับสูงของขุนศึกผู้ทรยศครับพล็อตเรื่องเนี่ยเหมือนจะเท่และดูดีแล้วครับเพียงแต่เหล่านายทหารของสหรัฐนะครับกลับพบว่าพวกเขาลงมาอยู่ในการต่อสู้ที่โคตรสิ้นหวังครับใครมันจะไปรู้ว่ากองกำลังของข้าศึกมันสิหลายคักหลายโผดปานี่นี่เป็นอีกหนึ่งผลงานหนังสงครามอิงประวัติศาสตร์สุดมันนะครับที่กำกับโดยลิดลีย์ สกอตนะฮะที่ใครชอบแนวนี้นะครับไม่ควรพลาดครับ The Last Samurai ทำไมกูต้องเก๊กเสียงหล่อเวลาพูดชื่อเรื่องด้วยวะ The Last Samurai นะครับกำกับโดยเอ็ดเวิร์ดสวิกครับแสดงนำโดยทอมครูซนะครับเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับนายทหารสหรัฐครับที่แปรพักไปเป็นซามูไรก่อนจะไล่เปิดศึกกับพวกตัวเองครับแม้ตัวหนังจะยาวไปหน่อยนะครับแต่รวมๆแล้วคุ้มค่ากับเวลาที่นั่งดูมากครับได้เห็นทอมครูซในมุมที่มีความเป็นมนุษย์มากกว่าตอนเล่นเป็นอีธานใน Mission Impossible ทู เยอะครับ American Sniper ครับเป็นผลงานที่สร้างโดยอิงจากเรื่องจริงและหนังเรื่องนี้กำกับโดยคลินต์ อีสต์วูดอีกด้วยนะครับอดีตพระเอกหนังคาวบอยตัวพ่อที่โด่งดังอย่างมากนะครับในสมัยที่ผมยังเป็นอสุจิอยู่เลยครับ American Sniper เนี่ยเล่าเรื่องราวของคริส ไคลน์นะฮะสุดยอด sniper จอม headshot ที่ถูกส่งตัวไปยังอิรักท่ามกลางสมรภูมิการต่อสู้ในสงครามที่ทุกการตัดสินใจของเขาคือเดิมพันของชีวิตแค่พล็อตเรื่องก็ทำเอาคนที่ชอบหนังแนวนี้ซื้อกันแล้วใช่ไหมครับตัวหนังยังได้เข้าชิงออสการ์ถึงหกสาขาเลยนะฮะใครที่ชอบสนุกแบบลุ้นระทึกรับรองถูกใจแน่นอนครับสามร้อย คือหนังรบสุดมันที่กำกับโดยเทพแซ็กสไนเดอร์ครับว่าด้วยเรื่องราวของลีโอนิดัสครับกษัตริย์ชาวสปาร์ตาที่ปฏิเสธข้อเสนอสุดเฟี้ยวของคิงเซอร์ซิสครับพร้อมบวกโดยไม่สนว่าเซอร์ซิสจะใหญ่แค่ไหนก็ตามนะฮะลีโอได้ทำการคัดนักรบคุณภาพของชาวสปาร์ตาจำนวนสามร้อยคนครับเข้าต่อสู้กับกองทัพของคิงเซอร์ซิสโดยที่ลีโอเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าสู้ไปก็ชิบหายฮะแต่คำว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่ครับสามร้อยถือเป็นหนังรบแอคชั่นสุดมันครับที่ถอดแบบมาจาก comic ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับรวมไปถึงฉากสู้ slow motion ครับที่เป็นจุดเด่นของเรื่องเลยครับดูแค่ภาคแรกพอนะภาคสองเนี่ยดูแค่ฉากนั้นฉากเดียวก็ได้ครับดันเคิร์กครับเป็นผลงานกำกับของคริสโตเฟอร์โนแลนครับไม่ต้องพูดเยอะกับผู้กำกับคนนี้ฮะช่องผมเนี่ยพูดถึงแกบ่อยพอสมควรนะฮะคืออวยจนชนิดที่ว่ากูเป็นเด็กข้างไข่โนแลนแล้วอะดันเคิร์กเนี่ยจะแหวกจากเรื่องต่างๆของโนแลนหน่อยนะครับตรงที่ตัวหนังจะไม่ได้มีบทสนทนามากนักนะครับเน้นบรรยากาศรอบข้างและ sound มากกว่าคือเรื่องมันจะเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองครับที่ประเทศอังกฤษและฝรั่งเศสนะครับถูกล้อมด้วยกองทัพเยอรมันทำให้ทหารนับแสนนายต้องไปติดอยู่บนชายหาดดันเคิร์กที่ไร้ทางออกครับและนี่ก็เป็นหนังที่หลายคนนะครับยกให้เป็นงานกำกับที่ดีที่สุดของโนแลนอีกด้วยครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมทราบไหมว่าดันเคิร์กเนี่ยอยู่อันดับที่แปดของหนึ่งร้อยหนังสงครามยอดเยี่ยมที่ถูกใจคนดูที่สุดอีกด้วยนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดครับชื่อหนังเนี่ยเหมือนให้เลขหวยเลยเว้ยหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นหนังที่สร้างโดยอิงจากเหตุการณ์จริงในวันที่หกเมษายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดครับในขณะที่กองทัพพันทหารราบรวมตัวกันเพื่อทำสงครามลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรูทหารสองคนได้รับมอบหมายให้แข่งกับเวลาและส่งข้อความที่จะหยุดยั้งทหาร หนึ่งพันหกร้อย นายไม่ให้เดินตรงเข้าสู่กับดักอันตรายฟังไม่ทันก็กดรีกลับไปฟังใหม่นะครับหากคุณเอาชื่อหนังนะครับไปซื้อหวยคุณอาจจะถูกแดกได้ครับแต่ถ้าคุณกำลังมองหาหนังสงครามที่มุมกล้องและฉาก long take โคตรเจ๋งไม่เหมือนใครนะฮะคุณต้องดูหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดครับ ยุทธการเดือดเชือดนาซี ภาคมันชื่อไทยนี่แหละ แม่งต้นฉบับออกเสียงยาก เรื่องนี้กำกับโดยเควินติน แทเรนติโนครับ ผู้กำกับอีกคนหนึ่งที่ เจ ซี บี คลั่งไคล้นะฮะ เขาเป็นคนที่สามารถทำหนังพูดเฉยๆให้สนุกได้อะโดยที่ตัวหนังไม่จำเป็นต้องมีฉากแอคชั่นทั้งเรื่องครับโดยเรื่องยุทธการเดือดเชือดนาซีนะ มันจะเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองครับ ชาวยิวได้รวมกลุ่มกันเพื่อต่อกรกับนาซีครับ แม้จะสร้างโดยอิงจากเรื่องจริงนะ แต่ตัวหนังก็มีเหตุการณ์ที่ถูกปรุงแต่งขึ้นรวมไปถึงตัวละครในเรื่องครับ หนังเรื่องนี้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง แปด สาขาเลยนะฮะ โอ้โห สุดจริงๆและเรื่องสุดท้ายของเรานะครับ เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าคอหนังสายทหารหรือหนังแนวสงครามเนี่ย น่าจะรู้จักกันนะฮะ กับเรื่อง Saving Private Ryan ครับ เรียกว่าเป็นหนังที่ย้อนไปดูกี่รอบต่อกี่รอบก็ยังคงสนุกและประทับใจอยู่ดีฮะ ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นหนังที่ได้เห็นวินดีเซลนะครับ เป็นมนุษย์มากที่สุดเลยครับ พอแกไปเล่น Fast เนี่ยแม่งยังกลับมาจากทีม X-Men Saving Private Ryan นะครับ กำกับโดย Steven Spielberg ผู้กำกับชื่อดังที่คอหนังยังไงก็ต้องรู้จักชื่อนี้ครับ หากใครนะครับที่เป็นแฟนหนังสงครามแล้วไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับ คุณพลาดอย่างแรงแล้วครับ จริงๆมันก็ยังมีหนังแนวนี้อีกเยอะมากนะครับ ที่ผมไม่ได้เอามาจัดอันดับหรือพูดถึงในคลิปนี้นะฮะ เอาไว้ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะทำ อี พี สอง ให้รับชมกันครับผม และก่อนจากกันนะครับ ผมก็อยากจะฝากเกมสุดมันเหนือกาลเวลาอย่าง World of Tanks ไว้ในอ้อมใจคนดูด้วยนะครับ แหมพูดยังกับพี่เปา สิ้นปีนี้เนี่ยเขาจะเฉลิมฉลองให้กับผู้เล่นครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม ถึงวันที่เก้ามกราคมนะฮะ กับกิจกรรม Holiday Off เป็นกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความสุขของขวัญล้ำค่าและรางวัลอันล้ำค่าที่สามารถกดรับได้จากปฏิทินภายในเกมครับ และหากเพื่อนๆล็อกอินติดต่อกัน สิบสอง ครั้งก็จะได้รับไอเทมสุดอลังการอีกมากมายเลย และในปีนี้นะครับ มีดารารับเชิญคนใหม่มาเป็นประธานในการเฉลิมฉลองด้วยครับ ได้แก่วินนี่โจนครับ นักฟุตบอลและนักแสดงชาวอังกฤษผู้โด่งดังครับ จะมาเป็น character พร้อมเสียงชวนเราทำภารกิจกิจกรรมต่างๆ
Time of the year.
เพียงแค่เราเข้าเกมเนี่ยก็จะได้เจอกับนักฟุตบอลท่านนี้แล้วครับ และคุณผู้ชมครับ อีเวนต์นี้มันจะมีความพิเศษด้วยนะครับ เขาจะปรับให้เข้ากับเทศกาลปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฉากและเพลงประกอบนะครับ ที่เข้ากับธีมวันหยุดให้เราได้ enjoy กับวันหยุดนั่งเล่นเกม World of Tanks ยาวๆ แล้วก็ตอนต้นคลิปเนี่ยผมบอกว่าเขาใจดีแจกโค้ดให้ผู้เล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเราย้ำอีกรอบแล้วกันสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยใส่รหัส Combat นะฮะที่อยู่ใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้ก็จะได้รับรถถังพรีเมียมเช่าอีก สาม คันได้แก่ Tiger หนึ่งสามหนึ่ง ครับผม T เจ็ดแปด ครับผม และอื่นๆไปเลยฟรีๆครับ ทุกแพลตฟอร์มอีกด้วย โอ้โห เอาแล้วผู้เล่นเก่าอย่างผมล่ะ ไม่ต้องเสียใจไปนะฮะ ใครที่เป็นผู้เล่นเก่าและกลับมาเล่นเกม World of Tanks เขาก็มีของขวัญต้อนรับการกลับมาจัดให้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Premium Account สาม วันครับ รถถังพรีเมียมเช่า เจ็ด วัน พร้อมลูกเรือที่ผ่านการฝึกฝน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับการรบ สิบ ครั้งหรือค่าตอบแทน หนึ่งแสน เครดิต หากเพื่อนๆมีรถถังคันนี้ในโรงรถนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ วันหยุดยาวเนี่ยเล่นกันเพลินๆเลยครับ World of Tanks